อ่าน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบ New S A T Math กันนะฮะ อ่า New S A T Math มันจะมีสอง paper นะฮะ paper แรกเนี่ย มันจะเป็นห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็อีก paper หนึ่งนี้ใช้เครื่องคิดเลขได้ มีทั้งหมดนะสามสิบแปด ข้อนะครับ ห้าสิบห้า นาทีนะนั่นคือสิ่งที่น้องต้องทำให้มันทันนะครับ มาดูถึงส่วนของ paper หนึ่งเองนะมันก็จะมีสูตรบางอย่างให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถไปเลือกใช้ได้นะครับ สูตรเหล่านี้สามารถเอาไปเลือกใช้ได้นะเวลาทำข้อสอบทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะฮะ มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยโอเคนะฮะ ข้อหนึ่ง if x minus one over three equal to k and k equal to three what is the value of x นะครับ ก็คือถ้า x ลบหนึ่งส่วนด้วยสามเท่ากับ k และ k เท่ากับสามแล้ว ค่าของ x คืออะไร อันนี้แปลง่ายมากนะ อันนี้คงก็จะทำกันได้นั่นแหละ คงไม่มีปัญหานะ ก็แปลว่าเราแทน k เท่ากับสามเข้ามา เพราะโจทย์บอกแล้ว เพราะนั้นเราเอาสามคูณนะฮะ x ลบหนึ่งเท่ากับสามคูณสามเป็นเก้า ทีนี้เอาหนึ่งบวกทั้งสองข้าง เพื่อให้ลบหนึ่งหายไปนะ เหลือแต่ x x ก็คือเท่ากับสิบ ก็ตอบข้อ D dog นะฮะ มาดูกันที่ข้อสองนะครับ ข้อสอง For I equal to square root of minus one, what is the sum of seven plus three i plus uh, minus eight plus nine i นะ ค่านี้บวกกันแล้วเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนหรือ complex number นั่นเองนะครับ มีทั้ง real แล้วก็ imaginary part นะครับ ทีนี้หลักการก็คือเอาตัว real บวก real แล้วก็ imaginary บวกกันนะครับ ก็แปลว่า เจ็ด บวกลบแปด แล้วก็บวกกับสามบวกเก้าทั้งหมด i เจ็ดบวกลบแปดกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ แล้วก็สามบวกเก้ากลายเป็น สิบสอง i เราก็ไปหานะครับ ข้อที่ใกล้เคียง ข้อ A ข้อ A มาดูกันต่อที่ข้อสามนะฮะ On Saturday afternoon, Aman sent M text messages each hour for five hours, and Tyrone sent P text messages each hour for four hours. Which of the following represent the total number of messages sent by Aman and Tyrone on Saturday afternoon? นะครับ คือถามว่าจำนวนที่ text ของทั้งอามานแล้วก็ไทรอนเนี่ย ส่งไปในบ่ายวันเสาร์มีจำนวนรวมกันเท่าไหร่ โดยอามานเองนะครับ rate ของการส่งเขาคือ M text ต่อชั่วโมงนะจำนวน ห้า ชั่วโมง เพราะฉะนั้นของอามาน อามานเนี่ยก็เท่ากับ ห้า M ถูกไหม แล้วก็ตัวไทโรน ไทโรนนะฮะ rate ของเขาคือ P text ต่อชั่วโมง เป็นจำนวน สี่ ชั่วโมง ก็แปลว่า สี่ P นั่นเอง ผลรวมของ สอง คนรวมกันก็กลายเป็น ห้า M บวก สี่ P นะก็ตอบข้อ C cat นะข้อแรกๆก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็ยังค่อนข้างง่ายอยู่ ข้อ สี่ นะฮะ Katie is repair technician for phone company company. Each week she receives a batch of phones that need repairs. The number of phones that she has left to fix at the end of each day can be estimated with the equation of P equal to one over eight minus three two three D, where P is the number of phones left and D is the number of days she has worked that week. What is the meaning of the value of one oh eight in this equation? ก็คือรวมความว่าประมาณว่าแคที่นะฮะก็เป็นช่างซ่อมโทรศัพท์นะในบริษัทโทรศัพท์แห่งหนึ่งนะฮะในแต่ละสัปดาห์เขาจะได้รับนะแบตของโทรศัพท์ที่จะต้องซ่อมจำนวนของโทรศัพท์ที่เขาจะต้องนะเหลือซ่อมเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยสามารถคำนวณได้จากสมการนี้นะฮะนะนี่ P ก็คงแปลว่าไปแล้ว number of phone left นะ ร้อยแปดลบยี่สิบสาม D นะ D ก็คือจำนวนวันที่เขาทำงานในสัปดาห์นะทีนี้คำถามคือ ร้อยแปด คือค่าอะไรคำถาม ร้อยแปด ในสมการคือค่าอะไร ทีนี้เราลองจินตนาการดูก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าในสัปดาห์นั้นเนี่ยเอ่อเคที่เนี่ยไม่ได้ทำงานเลย ก็แปลว่า D เป็นศูนย์ในเมื่อ D เป็นศูนย์ก็เหลือ ร้อยแปด แสดงว่า ร้อยแปด เนี่ยเป็นจำนวนโทรศัพท์เริ่มต้นของแต่ละวีคนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราไปดูนะฮะ ข้อมูลใดที่สอดคล้องกับข้อมูลนี้ไอ้ร้อยแปดจำนวนเริ่มต้นแต่ละ week ข้อ A Katie will complete repair within one oh eight days อันนี้คงไม่ใช่เนาะ ข้อ B Katie start each week with เนี่ย อันนี้ใกล้เคียงสุดนะ with one oh eight phones to fix ก็คือแต่ละสัปดาห์เริ่มต้นที่ประมาณ ร้อยแปด โทรศัพท์ ร้อยแปด เครื่องที่จะซ่อมนะ ส่วนข้อ C ข้อ D ก็ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น ร้อยแปด เครื่องต่อชั่วโมงกับต่อวันนะคงไม่ใช่ละ ก็ตอบข้อ B นะฮะ